นี่คือตัว 5 ดาวล่าสุดที่พี่คิวได้นะครับ น้องโมนาครับผมกับน้องอายาโตะเนาะ แปลว่านี้หน้า 6 ใช่ไหมอันนี้คือหน้าที่ 5 หน้าที่ 5 มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 5 25เอ้ยไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 6 5 30 นะครับ แปลว่าพี่คิวเปิดมาแล้ว 30 ครั้งนะครับผม 30 ครั้งเนาะถัดหลังจากที่เราได้ 5 ดาวมา 30 ครั้งละ ถ้าพี่คิวอยากจะได้การันตี kazuha พี่คิวจะต้องเปิด 90 ครั้งนะครับผม 90 ครั้งจะได้ 5 ดาว เมื่อกี้พี่คิวเปิดไปแล้ว 30 เนาะ ฉะนั้นเหลือ 60 ถ้า 6 โอเคครับ ถ้างั้นถ้าน้องขอเปิดเลยไหม เปิดนะ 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 <laughs> ตามใจน้องครับผม มา เดี๋ยวพี่คิวจะมาเริ่มอธิษฐาน 10 ครั้งนะครับผมปะ น้องอยากให้เปิด ต้องการดาวอีก มีอีก 4 อัน โอเค มา เริ่มเปิด ม่วง ม่วงมาครับผม ม่วงมา ม่วงหรือทองเลยเกียดูไม่ออกเลย ปึ๊บ ลุ้นกันไปช้าๆครับผม พี่คิวไม่รีบ ยังเกลือๆกันอยู่ครับตอนนี้ อย่าบอกนะ อันนี้ คือม่วงเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย ไม่รีบครับ ไม่รีบ นะครับ <laughs> นี่คือม่วงที่เราเห็นเมื่อกี้ ครับผม ไปต่อครับ ไปต่อ อย่าไปซีเรียส เปิดอีก10 ครั้งครับ 1,600 ดาว น้องขอมาพี่คิวจัดให้ อ่ะ เปิดให้หมดเลย ม่วงเหมือนเดิมนะครับผม ครับ พี่คิวได้แล้วครับผม <laughs> เอาไป อัพ ดวงอะไรนะ อะไรดวงดาวสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ <laughs> จำชื่อไม่ได้ น้องหนิงกวงนะครับ เมื่อสักครู่ ไม่มีแล้วมั้งสีม่วง เขาบอกว่าเราได้ม่วงนะครับ แต่ว่าอาจจะได้2ตัวก็ได้นะ ครับ ได้ตัวเดียวครับผม เป็นน้องหนิงกวง อธิษฐานกลุ่มดาวครับผม กลุ่มดาว ตอนนี้พี่เปิดไปอีก10ใช่ไหม10 2ครั้งเป็น20เมื่อกี้เราเปิดแล้ว30 40 50ต่อไปเป็นครั้งที่60ครับผม ม่วงมาครับ ม่วงมา นี่มาม่วงเลย <laughs> นี่ม่วงครับ4ดาว The Bell The Bell เรายังมีโอกาสได้ม่วงอีกนะครับผม แต่ทองเนี่ยไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับ น้องบอกใกล้ละใกล้ละ โทมะ โทมะพี่คิวมีแล้วนะครับผมก็คงเป็น ได้เป็นกลุ่มดาวนะครับ โทมะ4ดาวเนาะเมื่อกี้ มีอีกไหม ไม่มีครับผมได้4ดาวโทมะ60แล้วครับพี่คิวเปิดไป60แล้ว ครั้งที่70ครับผมครั้งที่70 10ดวงจัดไป สีม่วงมาแต่ไกล <laughs> ม่วงครับม่วงม่วงม่วงไกลแล้วครับผมน้องบอก สีม่วงครับตอนนี้ ใจจริงพี่คิวก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ยังก็พี่คิวเพิ่งจะได้นะครับผม โอเคครับเป็นตัวใหม่พี่คิว80จะทองหรือเปล่า ไม่รู้ครับ80แต่ที่ชัวร์แน่นอนคือ90นะครับมีโอกาสที่80แล้วก็90แต่90เขาบอกว่าชัวร์นะเขาการันตี มี ม่วงอีกไหมไม่มีครับผมแต่ว่านี่น้องได้มาใหม่ มาใหม่ครับผม โอเคครับมาใหม่มาใหม่ ต่อไปครั้งที่80เนาะ เฮโซครับน้องอยากได้ครับผม พี่คิวก็ได้มาเยอะแล้วล่ะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ได้มาไม่ค่อยได้อัพ โอเคครับครั้งนี้ครั้งที่80ครับผม อีก10อันถัดมา เด็ดม่วงทอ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 ง <laughs> โอ้โห kazuha ได้แล้วครับผม kazuha ได้1ตัวแล้วนะครับตอนนี้สีทองแน่นอนนะมีโอกาสที่จะออกม่วงได้อีกไม่หลุดเลทครับน้องบอก มีโอกาสออกทองกับม่วงได้อีกนะครับผม หรือไม่ก็เกลือหมดเลยอะไรเงี้ย โทมะครับผม ยังไม่มีเพิ่มครับม่วงหรือทองมีโอกาสออกทองได้อีกนะ ไม่มีละ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว พี่คิวได้ kazuha เรียบร้อยครับผมได้โทมะมาเพิ่มด้วย5ดาว ไม่หลุดเลทครับผม